สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 328 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นกันนิวเคลียร์ วัดเนินสุวรรณ จังหวัดสงขลา ปี 2549 เนื้อทองแดง สภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นกันนิวเคลียร์นะคะ วัดเนินสุวรรณสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญบัวข้างหลวงปู่ดู่วัดสแก จังหวัดอยุธยา ปี 2520 เนื้อตะกั่วสภาพสวย สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญบัวข้างหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อทบวัดชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ปี 2516 เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิล สภาพสวย สภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อทบสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ เดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัย หลังพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ ปี 2527 เนื้อทองแดง สภาพสวย สวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญครูบาศรีวิชัยหลังพระธาตุดอยสุเทพนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะเดิมๆเลยนะคะนะเก็บหน้าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมปี 2518 เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยเหรียญสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญป้องอ้อยนะคะหลวงปู่เพิ่มเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะนะเก็บน่าใช้นะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญผูกพัทธสีมาหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรีปี 2518 เนื้ออัลปาก้าสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับเหรียญผูกพัทธสีมาหลวงพ่อจวนนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะนะใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกปี 2519 หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมปี 2519 เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเปิ่นนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินสีวัดบวรนิเวศกรุงเทพปี 2516 กระไหลทองสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้กระไหลทองเต็มนะคะ สำหรับเหรียญพุทธชินสีนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายหลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ปี 2515 เนื้อทองแดงต่อโค้ดสภาพดี น่าเก็บหน้าบูชานะคะสภาพดีสภาพสวยแบบนี้ สำหรับเหรียญรุ่นสุดท้ายหลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญชนะจนหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2556 เนื้อทองแดงต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยนะเก็บหน้าสะสมนะคะ สำหรับเหรียญชนะจนหลวงพ่อรวยนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาพังพระการเนื้อสามกษัตริย์ไม่ทราบที่สภาพสวยสวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ น่าเสียดายนะคะไม่ทราบที่นะคะแต่สวยมากค่ะเป็นสามกษัตริย์นะคะสำหรับ พระปิดตาพังพระการนะคะ สวยจริงนะคะค่ะสำหรับพระปิดตาพังพระการเนื้อสามกษัตริย์ไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะนะใช้นะเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระงบน้ำอ้อยหลวงพ่อหวดวัดไผ่แปลกแม่จังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อชินเลี่ยมกรอบฉลุลายอย่างดีสภาพสวยสภาพสวยนะคะแล้วก็เลี่ยมพร้อมใช้นะคะสวยมากค่ะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะค่ะสำหรับพระงบน้ำอ้อยหลวงพ่อหวดนะคะสวยเดิมเลี่ยมสวยพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อชินเขียวพิมพ์สามเหลี่ยมกุวังบัวจังหวัดเพชรบุรีมีไขมีปานดำสภาพสวยสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อชินเขียวนะคะเก่าค่ะ พระกุนะคะค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะค่ะสำหรับพระพุทธเนื้อชินเขียวกุวังบัวนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จแพรพันเนื้อผงปิดทองในพิมพ์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีปี 2539 ฝังตะกรุดสภาพสวยกล่องเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรนะคะน่าเก็บน่าใช้แล้วก็สวยทุกรุ่นเลยนะคะ ฝังตะกรุดด้านขอบล่างนะคะ สวยนะคะสวยสมบูรณ์มากเลยนะคะสำหรับพระสมเด็จหลวงพ่อแพรนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จแพรพันเนื้อผงปิดทองในพิมพ์หลวงพ่อแพรนะคะสภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนฝังตะกรุดทองคำ3ดอกด้านหน้าฝังพลอยหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปี 2550 กล่องเดิมสวยมากสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยนะคะสำหรับพระผงนะคะ สวยจริงนะคะพระผงรูปเหมือนฝังตะกรุดทองคำ3ดอกนะคะด้านหน้าฝังพลอยนะคะสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ นะเก็บหน้าสะสมนะคะกับพระสวยๆเดิมๆแบบนี้สวยจริงค่ะ สำหรับพระผงรูปเหมือนฝังตะกรุดทอง3ดอกหลวงพ่อเพี้ยนนะคะวัดเกินกฐินกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้วัดหัวกระบือกรุงเทพ ชุดไตรภาคีรุ่นเศรษฐี พันล้านปี 2538 ปิดทองในพิมพ์กล่องเดิมสภาพสวยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ กล่องเดิมๆเลยนะคะพระสวยนะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะสำหรับองค์นี้ สวยมากเลยนะคะ องค์พระปิดตานะคะพื้นขาวค่ะ ถึงจะเป็นพระเนื้อผงนะคะแต่พระสวยพระเดิมค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับพระปิดตาจัมโบ้วัดหัวกระบือ กรุงเทพนะคะชุดไตรภาคีรุ่นเศรษฐีพันล้านนะคะสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆ250เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงใบลานปิดทองในพิมพ์หลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดอยุธยาปี 2548 ฝังตะกรุด1ดอกสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าใช้นะคะ สวยมากเลยนะคะ พื้นสีดำนะคะแต่องค์พระปิดทองนะคะที่สำคัญราคาไม่แรงเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อผงใบลานนะคะหลวงปู่ทิมวัดพระขาวสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งลพบุรีรุ่งเรืองรุ่นแรกหลวงปู่เรืองวัดเขาสามยอดจังหวัดลพบุรีปี 2541 เนื้อทองเหลืองต่อโค้ดหมายเลข734ใต้ฐานสภาพสวยกล่องเดิมค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะน่าเก็บน่าใช้นะคะกล่องเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ศิลปะสวยนะคะตอกโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะ ค่ะสำหรับพระกิ่งลพบุรีรุ่งเรืองรุ่นแรกหลวงปู่เรืองวัดเขาสามยอดนะคะสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นพระชุดนะคะก็จะเป็นพระผงชุดวัด อัมพุวรารามจังหวัดปทุมธานีปี 2540 หลวงพ่อเงินหลวงปู่ทองหลวงปู่มั่นหลวงพ่อคงครบชุด9องค์กล่องเดิมนะเก็บนะสะสมนะคะสำหรับชุดนี้นะคะจะเป็นเนื้อผงนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด9องค์นะคะที่สำคัญราคาเบามากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเรามาชมด้านในกันค่ะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะ คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะมีทั้งหมดด้วยกัน9องค์นะคะหลวงพ่อเงินหลวงปู่ทองนะคะ เห็นไหมคะ หลวงปู่มั่นหลวงปู่คง สวยทุกองค์เลยนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะจะเก็บไว้ใช้เองเก็บไว้บูชาเก็บสะสมหรือมอบเป็นของที่ระลึกเป็นของขวัญก็ดีมากเลยนะคะสำหรับพระสวยๆชุดนี้นะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ สวยสมบูรณ์ทุกองค์นะคะด้านหลังก็จะเหมือนกันแบบนี้นะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับชุดนี้ค่ะสำหรับพระผงชุดอัมพุวรารามจังหวัดปทุมธานีนะคะสวยเดิมทั้งหมดมีด้วยกัน9องค์ชุดนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเบามากเลยนะคะ300ได้ถึง9องค์นะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระชุดนะคะสวยมากเลยนะคะก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเมืองสยามปลุกเสกวัดระฆังกรุงเทพปี 2549 ครบชุด 5 องค์กล่องเดิมสวยมากเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมพระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะบอกซะก่อนนะคะไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะเป็นพระบ้านๆพระเก็บเลยนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของเดิมเก็บสะสมไว้เลยนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังจักรพรรดิแห่งพระเครื่องแผ่นดินสยามนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะมีทั้งหมดด้วยกัน5องค์นะคะจะเก็บไว้ใช้เองหรือจะเก็บไว้เพื่อมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีไปหมดเลยนะคะเพราะพระสวยมากเลยนะคะแล้วชุดนี้นะคะทั้งหมด5องค์ราคาเบามากเลยนะคะคุ้มสุดคุ้มนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆค่ะ ค่ะเห็นไหมคะ องค์กลางจะเป็นรูปหล่อนะคะ พุทธจารย์โตนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะเหมือนกันหมดนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ คุ้มมากเลยนะคะ ถ้าท่านใดรับไปนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเมืองสยามนะคะ1ชุดจะมีด้วยกันทั้งหมด5องค์นะคะสำหรับชุดนี้นะคะก็จะอยู่ที่600ค่ะ เบามากเลยนะคะ คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ ค่าองค์กล่องเดิมๆอยู่ที่600ค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ